อ๋อ มันก็ยังเต้นอยู่อย่างนี้อยู่เลยเนาะ
ใช่เต้นอยู่ นี่มันจะดิ้นอยู่
นี่โอ้ย อืม อร่อย
เป็นกุ้งฝอยยังไงพี่
อ๋อมันก็ยังเต้นอยู่อย่างนี้อยู่เลยเนาะ
ใช่เต้นอยู่
อ๋อ กุ้งครับกุ้ง มาแล้ว
อันนี้นึกว่า
อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
อันนี้ครับ
อันนี้กี่
เกิน2 ขีดอยู่แล้วพี่
อ๋อ โหเขายังเต้นดึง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  เทน้ำพริกลงไปแล้ว อันนี้มันทำอะไรใส่อะไรบ้างอะลูก
ก็มีพวก
ข้าวคั่วพริก
ใช่ใช่ใช่
ตะไคร้
ใช่ใช่ใช่
มะนาวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วที่ว่าพี่ทานที่บ้านเนี่ย
น้ำปลา โอ้มันเต้นถึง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 โลถึง
เนี่ย1 กิโลนะเนี่ย
อ๋อโอเค ได้มาแล้วค่ะทุกคนนี่1 กิโลค่ะ180 บาท จะมาลองกินดู มันต้องดิ้นแน่เลยอ่ะโอ้โอ้เด้งจริงด้วยโอ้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  โห เนี่ยดูสิน้องยังเต้นเต้นอยู่เลย เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างโอ้ยตายละเดี๋ยวนะคะทุกคน นี่โอ้ย อืม อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ คือตัวกุ้งอะเนาะมันกรุบกรุบกรุบ แล้วเนื่องจากแบบไอเนี้ยมันเป็นรสชาติที่แบบมันเข้มข้นอะกลิ่นมันเหมือนลาบแหละจริงเนาะอืม อร่อย ขึ้น โอ้น้องดิ้นใหญ่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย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  อร่อย อร่อยมากเลย ก็ได้ไม่กล้ากิน พอกินไปครั้งหนึ่งแล้วแบบ ยกนิ้ว สุดยอดมาก
ถ่ายพี่อาร์ตพร้อมบอมเลยนะ
ตอนแรกก็ไม่กล้ากินนะ แต่พอมันกินแล้วมัน หยุดไม่อยู่อ่ะ คำสุดท้ายละเดี๋ยวจะไปละ อือหือ อืม อร่อยแต่ตอนนี้น้องก็เริ่มแบบไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่แล้วเนาะ มันใช้เวลานานเนาะ